ม่วนพี่น้องม่วนคิดฮอดผู้ตายเสียดายผู้ยังเด้
นี่คือบรรเลงพิณชุดพิณโซโล่ โนชานนท์แปลกแหวกแนวหลากสไตล์หลายลีลาผสมผสานแนวดนตรีจังหวัดต่างๆได้อย่างลงตัวแปลกใหม่กว่าที่คุณเคยได้ยินได้ฟังมาอาทิเช่นลำเพลินเปิดผ้าม่านกั้ง คอนสวรรค์พันลำซิ่ง ตังหวายฮิปฮอป เต้ยสกา พินแดนซ์ ให้ซิ่งน้ำแน่ จากประสบการณ์ของคนดนตรีทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่เคยสร้างงานให้กับศิลปินดังๆมามากมายนำมาถ่ายทอดถอดหัวใจบรรเลงอย่างสุดฝีมือมวนมั่นกันสุดๆจนพี่น้องต้องหลงลุกขึ้นมาฟ้อนย้อนไส้กันพุ่นแล้วบรรเลงพิณชุดพิณโซโล่ โนชานนท์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อโดยตรงได้ที่ 0846692324 ย้ำอีกครั้งจำให้ดีนะครับ 0846692324 เด้อพี่น้องเด้อ